ฉีดน้ำล้างหน้าปุ๊บ อย่า อย่า ฉีดน้ำล้างหน้า ฉีดล้างหน้า มาเอาเดี๋ยว ฉีดน้ำพดผัก ฉีดใส่หน้าเจ้าของ ฉีดน้ำ ไหน บ่ไปหรอกนะ เปียกมันเปียกมันเปียก มันเปียก มันเปียกน้ำ อ่าเวลาไอ้พ่อฉีดเดี๋ยวไอ้พ่อฉีดจืดแล้วก็ฉีดใส่หน้าเจ้าของ มากหลายเลยเดี๋ยว มากหลายเลยฉีดใส่หน้าปุ๊บ นี่เลยเดี๋ยว น้ำใส่ตั้งน้ำให้นะ ตั้งน้ำให้นะ น้ำใส่ถ้วยน้ำใส่ถ้วยเด้อ น้ำใส่ถ้วยมันจังมันจังตักได้ ครับ แม่แม่พอ ปะปะ เร็ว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 เดี๋ยวเอาน้ำมาแล้วนี่เบิ่งเด้อนี่พ่อฉีดจังไหนเบิ่งเด้อ ยืมนี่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 น้ำน้ำ เอาน้ำใส่น่ะฮึบ นี่นี่ ครับ เอาน้ำใส่หน้าล้างนะอับ ตั้งดิ อย่า ทำนั่นเฮ้ยพ่อไป พอหรือยัง เอาน้ำใส่หนาก็ปุ๊บ เอาใส่หนาน้องกัน เอาใส่หนาพอนะ หนึ่งสอง ยับ พ่อไป ยับ เบิ่งนะ เปียกไปแล้วพอแล้วเนาะ เอาอีกที ครับ ไหนเนี่ย น้ำเนี่ย อย่า เดี๋ยวไป เดี๋ยว เฮ้ยแมงวัน ใส่หน้าพอแล้วหนึ่ง สอง เยอะ พอแล้ว พอหน่อยเนาะ ไหน เอาอีกเหรอ เอาอีกดิ นี่มันเบิดแล้วนี่ เบิดแล้ว เฮ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าหนึ่ง สอง อย่า พอตอน พอแล้ว พอแล้ว เออพ่อเถอะพ่อเถอะแค่นี้เด้ออ่ะบายบายกันบาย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 เร็ว บายบาย บายบายก่อนเถอะอ่ะจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ